โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ PearwA ผู้น่ารักนะคะ วันนี้ก็มา cast เกม Identity V นะคะ หรือ Identity 5 เนาะ ก็ตัวละครที่จะเล่นวันนี้จะเป็น Survivor นะคะ เริ่มเกมมาเนี่ยก็เหมือนว่าจะโดนน้องกาลาเทียตีเลยนะคะ แต่ไม่ใช่เรานะ ด่านโรงงานผลิตอาวุธ ก็ชอบเล่นเซอร์กับฮันตัวไหนก็บอกหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าชอบเล่นเซอร์ โอ้รู้สึกว่าจะเล่นกันที่เดิมอะ เน็ตแดงเถือกเลยนะคะ คือเรียกว่า hunter เก่งอยู่นะเนี่ย คือล้ม เร็วมากๆเลยนะคะ จับนั่งเร็วอะ ก็น่าจะอยู่แถวๆนั้นมั้ง หรือว่าพาไปโซนเครื่อง นั่นน่าจะเป็นเครื่องของ นักปรุงน้ำหอม ว้ายปั่นพลาด จะช่วยสิ นายไม่ช่วยอ่ะ เขาจะตายอยู่แล้วนะ แล้วหมอก็น็อกอีกแล้วนะคะ คือที่ไม่ช่วยไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ แต่ว่าคือรู้ไงว่า ต่อให้ช่วยไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนี้ จับนั่งแล้วว่าตานี้จะรอดไหมอ่ะ ก็ น้องพุธก็ทำเสียงตกใจ ตกอกตกใจ คือจะไม่ช่วยแล้วนะ เรียกว่าหักมีเป็นรอบที่2ก็จะไม่เอาแล้วนะคะ ไปปั่นกันดีกว่า ก็อย่าเพิ่งล้มกันเร็วนะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เร่งถอดรหัสละ รีบไปวิ่งฮิวกันเถอะ คือฮันเตอร์นี่ก็คือ โห คือกาลาเทียนนี่คือถ้าไม่ได้จ่ายเงินก็คงต้องเก่งอะค่ะ ว้า skill checkmate
อย่า อย่า อย่า
เป็นที่ที่ไกลกันมาก ปั่นรหัสต่อค่ะเหลืออีก2เครื่องเท่านั้น ยังก็ไล่คนเดิมเลยอะ ให้เสร็จเป็นตัวๆก่อน
ไป
ว้ายขอโทษ
จะต่อย เจ็บที่รัก
มันเหมือน
หมาคุดหมาคุด มีหมามีคุดหมา คุด หมา คุด
ก่อนนะเคลียร์ให้เสร็จก่อน มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงเครื่องปั่น ออกมาก่อน เดี๋ยวมีอีกาขึ้นหัว ก็ไปแถวๆโรงงาน เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับ
A
น็อกไปแล้วนะคะ
B C D D
เราไปปั่นเครื่องบังเกอร์ดีกว่า รู้สึกว่าจะมีหมอปั่นค้างไว้
A
แล้วชายผู้มีโชคก็ไม่ใช่เฟส2ไม่ได้แบบยังไม่ตายหรอก แล้วก็มีคนไปช่วยเรามั้ง
G R O U U
ไม่คิดจะดีดกลับในหรือคะ
E W
ดีดกลับ
A Y
คือนักปรุงน้ำหอมนั่งอีกไม่ได้แล้วเรายังไม่เคยนั่งเลย
R 1 2 3 4 5 A
แล้วก็ประตูก็อยู่แถวๆนี้โดนตีกันแถวไหน
E O
โหไกลอยู่อะนักปรุงน้ำหอมก็อย่าเพิ่งนั่งแล้วกัน
V W.
หาแทให้เจอก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าล้มอีกนะคือแบบไม่ไหวเนี่ย
2 1
เอาชายผู้มีโชคโดนแทน นักปรุงน้ำหอมจะวิ่งหนีออกมาได้เปล่า เหมือนจะปล่อยนักปรุงน้ำหอมไปก่อน ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ตายนะ เท่าที่คิดน่ะ นี่ก็เร่งการถอดรหัสละถึงเวลาผู้ล่าระวังโดนตีลมนะพี่ หนูไม่ช่วยนะคะ แล้วก็ล้มอีกทีนึงแล้ว โอ๊ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วพี่ ห้องวีที่เดียวกันด้วย มันกำลังเดินขึ้นมา ว้ายตาย ว้ายตาย ตาแดง
ตา แดง
โหดอ่ะ โหดมากเลยอ่ะ หนูยังไม่อยากตายอย่าเอ้ย ขอโทษ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่เป็นไร